ผมวิ่งมาประมาณ 6 ปีครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเรียกว่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะวิ่งให้ได้มากขึ้น ให้ได้ไกลขึ้น เราก็ไปลงงาน มินิมาราธอนเอาไว้ประมาณเดือนละ 1 งานถึง 2 งาน ระยะที่ผมชอบมันท้าทายคือระยะฟูลมาราธอนคือ 42 กิโลครับ ก็เลยเป็นระยะหลักในการลงแข่งขัน ปีหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ 10 งาน ปารีสมาราธอน เซาเปาโลมาราธอน เจนีวา ที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีโตเกียวมาราธอน มีโอซาก้ามาราธอน มีจุงเฟามาราธอน มีเซอร์แมทมาราธอน กรกฎาที่ผ่านมาไปวิ่งที่ฮาโกดาเตะมาราธอน การวิ่งในสนามแข่งเนี่ยจะต่างกับการวิ่งเพื่อสุขภาพหรือการวิ่งออกกำลังกายนะครับ คือเราวิ่งเพื่อการแข่งขัน มันก็จะเริ่มมีความเสี่ยง หรืออาจจะเริ่มมีอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับงั้นการฝึกซ้อมเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของการลงแข่งวิ่ง แล้วก็เป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย เราจะไม่เจอภาวะเครียด ภาวะเหนื่อยแบบนั้นในสนามทันที แต่เราจะเคยเจอมันมาหลาย ๆ ครั้งแล้วในสนามซ้อมของเรา ไม่ใช่ว่าไปเจอวันแข่งแล้วก็เจอกับสภาพนั้นตูมเดียวเลย ร่างกายจะเกิดความเครียดแล้วก็จะปรับตัวไม่ทัน แล้วบางครั้งเนี่ยโรคอะไรที่มันซ่อนๆอยู่เนี่ยมันอาจจะระเบิดออกมา เพราะฉะนั้นผมก็จะค่อยๆ ปรับตัวเองด้วยการฝึกซ้อมครับสำหรับนักวิ่งทั่วๆไปที่วิ่งเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับผมยังเชื่อว่าการที่เราออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วเราดูสภาพร่างกายตัวเราเองอาการยังไงที่ควรจะต้องผ่อนหรือว่าหยุดนะครับ อาการก็คือว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากผิดปกติ วันนี้เราไม่เคยเหนื่อยแบบนี้นะครับวันนี้เราเหนื่อยมากผิดปกติ หรือว่ารู้สึก หายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับ รู้สึกใจสั่น นะครับ หรือ รู้สึกมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับ อาการเจ็บหน้าอกนี้ไม่ควรจะต้องเกิดขึ้น ถ้าเกิดเนี่ย เป็นอันตราย เป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างอันตราย เราควรจะต้องรีบหยุดทันทีนะครับ นั่งพักหรือนอนพักเลยนะครับ เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมอง ให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้นสำหรับนักวิ่งที่วิ่งเพื่อการแข่งขันนะครับ ซึ่งจะใช้ความสามารถใช้แรงใช้ความพยายามสูงเนี่ยนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิด เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสาเหตุที่ทำให้นักวิ่งเนี่ยประสบปัญหาแล้วก็เกิด การเสียชีวิตขึ้นในขณะวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากโรคหัวใจ ถ้านักวิ่งอายุต่ำกว่า 35 ปีลงมาแล้วเกิดเหตุการณ์เนี้ย ส่วนมากแล้วมักจะมีโรคประจำตัวอยู่ก่อน เช่นหัวใจมีปัญหาตั้งแต่เกิด แต่ว่าไม่ได้แสดงอาการนะครับ ส่วนนักวิ่งที่อายุตั้งแต่ 35 ขึ้นไปจนถึงอายุมากๆเนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายรุนแรงก็ไม่มีอาการ แต่ว่าจะแสดงอาการเมื่อเราออกกำลังกาย รุนแรง หัวใจต้องทำงานหนักมากๆ จนทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่พอ นะครับดังนั้นในกลุ่มที่ออกกำลังกายหนักๆเพื่อการแข่งขัน อาจจะจำเป็นต้องตรวจสุขภาพ รวมถึงการเช็คดูว่าเรามีความเสี่ยงไหมนะครับ ความเสี่ยงก็คือ ครอบครัวเรามีประวัติครอบครัวไหม มีใครที่ป่วยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดไหม มีใครเสียชีวิตด้วยเรื่องโรคหัวใจวายไหมในครอบครัว อันนี้คือประวัติความเสี่ยง ประวัติความเสี่ยงของตัวนักวิ่งเอง สูบบุหรี่หรือเปล่า การที่นักวิ่งสูบบุหรี่ก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบแคบลงมาได้ คนที่น้ำหนักเยอะก็มีปัจจัยความเสี่ยงเหมือนกัน ผลเลือดไขมันในเลือดสูงไหมนะครับ เป็นเบาหวานไหมนะครับ พวกนี้ก็เป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในรายที่มีความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยควรจะต้องไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพก็ทำตั้งแต่วัดความดันว่าความดันสูงไหมนะครับ ฟังเสียงหัวใจว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่า มีเสียงลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่า หรือเสียงลิ้นหัวใจตีบไหมนะครับ สิ่งที่น่าจะต้องทำก็คือเอ็กซเรย์ปอดดูว่าหัวใจโตไหม ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ว่าหัวใจเต้นเป็นจังหวะที่ถูกต้องหรือเปล่าที่ผิดปกติไหมนะครับ การตรวจทั้งหมดทั้งมวลนี้ช่วย เรียกว่าคัดกรองคนไข้ได้กลุ่มหนึ่ง แต่ยังไงก็ไม่หมดนะครับ ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากขึ้นไปบางทีก็ยังซ่อนอยู่อีกเราก็ยังหลุดอีกนะครับ อาจจะจำเป็นจะต้องไปตรวจเขาเรียกว่าวิ่งสายพาน การวิ่งสายพานก็คือว่าในขณะปกติเนี่ยเราไม่มีอาการอะไรเลย แต่พอเราเริ่มเหนื่อย ขณะที่เราออกกำลังกาย ตอนนั้นแหละต่างหากที่เส้นเลือดหัวใจเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหา จริงๆมันไม่ได้แคบลง เพียงแต่ว่าเราต้องการเลือดไปเลี้ยงมันมากขึ้นต่างหาก มันก็เลยดูเหมือนจะแคบลงนะครับบางคนออกอาการตอนที่เราเหนื่อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตรวจได้จากการเดินหรือการวิ่งสายพานแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจในขณะนั้น การวิ่งสำหรับผมเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เราทำเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรง ให้สุขภาพเราดี ถึงจุดหนึ่งที่เราอิ่มตัวกับการแข่งขันเนี่ยเราก็คงจะลดระดับความเข้มข้นของมันลง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการวิ่งเพื่อออกกำลังกาย แล้วคงวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะวิ่งไม่ไหว วิ่งไม่ไหวก็เปลี่ยนมาเป็นเดิน จนกว่าจะเดินไม่ไหวครับ